สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก เดือนหก สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ สามนอยมัดรวมนะคะ สองตัวบนล่างค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ ยี่สิบหก เรามาสรุปแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ เราให้เด่นสี่ เด่นหก รองห้านะคะ วิ่งรูดเนาะ พิเศษออกเก้าสี่ค่ะ ของเราเข้าตัวกลับสี่เก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า สามสองล่าง อันนี้หลุดนะคะ ปกติแปดห้าของเราให้ห้าแปดค่ะ เข้าชุดรองนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ เจ็ดห้าล่าง ของเราเข้าห้าเจ็ดตัวกลับนะคะ วี ไอ พี ห้าสี่บน ของเราเข้าสี่ห้าตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ สามสองหลุดนะคะ สรุปแล้วของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก แตกสามนอยสี่คู่นะคะ พิเศษเข้าบนหลุดล่าง ปกติเข้าบนเข้าล่าง แล้วก็ วี ไอ พี เข้าบนหลุดล่างนะคะ มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบหก กันเลยจ้า ก่อนจะไปชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบหก ก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ ตัวเลขมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะให้เด่นตัวไหนเนาะ วันนี้จะให้เด่น หกกับสี่เหมือนเดิมค่ะ ตัวรองก็จะเป็นศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปดนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ชุดรองก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เวลาแอดมินลงคลิปมันไม่ค่อยแจ้งเตือนค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ค่อยมีการแจ้งเตือนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นได้เห็นคลิปเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ